สวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำกัดที่รักและก็เคารพทุกท่านครับนะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สบายๆนะครับที่เราก็มาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของผลการดำเนินงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมานะครับก็อยากจะนำเรียนข้อมูลนะครับให้กับพี่น้องสมาชิกนะให้เราได้เข้าใจร่วมกันนะครับว่าจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไงเพราะว่าสมาชิกหลายๆท่านก็ได้มีการสอบถามแล้วก็มีการพูดคุยเข้ามาครับว่าอ้าวสหกรณ์ของเราเป็นยังไงสถานการณ์โควิดนะมันส่งผลกระทบต่อต่อการดำเนินงานของสหกรณ์อย่างไรเนี่ยนะครับนะฉะนั้นนะทาง ตัวประธานเองนะครับรวมทั้งคณะกรรมการดำเนินงานรวมทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่นะสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราทุกคนเนี่ยนะครับตอนนี้ยังมีความสุขดีนะครับทุกๆคนนะครับรวมทั้ง ในส่วนของการบริหารงานของเรานะครับก็ราบรื่นได้ด้วยดีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับจากช่วงการดำเนินงานในรอบตั้งแต่ ต้นปีที่เริ่มมาเนี่ยนะครับนะจนถึงณเวลานี้เนี่ยนะครับก็อยากจะนำเรียน ในส่วนของสมาชิกได้เข้าใจร่วมกันนะครับว่าณเวลานี้นะครับสหกรณ์ของเรามีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีทุนดำเนินการทั้งหมดแปดร้อยกว่าล้านบาทเศษนะครับนะฉะนั้น ในแปดร้อยกว่าล้านบาทเศษก็คือเป็นเงินของ ทางสมาชิกของเรานะครับนะแล้วก็รวมทั้งในส่วนของเงินของผู้ที่มาร่วมลงทุนกับเราซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสมาชิกซึ่งเป็นสมาชิกในมหาวิทยาลัยของเราแล้วก็เป็นทายาทนะครับของสมาชิกที่เราเรียกว่าสมาชิกสมทบนะครับนะซึ่งแปดร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยก็เป็นทุนในการดำเนินงานของเรานะครับโดยเฉพาะของสหกรณ์เองเนี่ยก็ประมาณสามร้อยกว่าล้านนะครับก็เกือบประมาณครึ่งหนึ่งนะครับนะโดย โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> จากวงเงินที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คณะกรรมการในชุดนี้ก็ทำงานกันอย่างเข้มแข็งมากนะครับนะรวมทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับซึ่งก็มีผลประกอบการในครึ่งปีแรกนะครับก็ทำให้เราเนี่ยนะมีรายได้ประมาณยี่สิบห้าล้านบาทเศษนะครับแล้วก็มีการจัดในส่วนของจ่ายดอกเบี้ยจ่ายสวัสดิการอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ประมาณสิบห้าล้านบาทเศษนะครับนะซึ่งก็คิดว่านะพอถึงสิ้นปีนะครับที่เรามีการตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าปีนี้เราจะมีกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านเนี่ยผมก็คิดว่า นะในส่วนของการดำเนินงานของเราก็คงจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้นะครับนะอย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องสมาชิกครับในส่วนของคณะกรรมการเองก็อยากจะสื่อสารนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องสมาชิกนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับในส่วนของสวัสดิการ รวมทั้งในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่สหกรณ์มีให้กับสมาชิกนะครับนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจกันดีนะครับว่าในเรื่องของการออมนะครับแล้วก็การกู้นะครับทีนี้ในเรื่องของการออมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมเองแล้วก็คณะกรรมการรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการออมเพราะสถานการณ์แบบนี้นะครับเราคงต้องมีการเก็บ ออมเงินกันไว้ให้มากๆนะครับเพื่อที่เราจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตนะฉะนั้นในส่วนของการออมเนี่ยนะทางคณะกรรมการนะครับถึงแม้ว่านะครับสถานการณ์การเงินในของโลกโดยทั่วไปเนี่ยนะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับค่อนข้างจะต่ำแต่สหกรณ์ของเรานะครับนะในส่วนของสหกรณ์ของเราเนี่ยไม่ลดนะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเรายังคงไว้นะครับให้กับสมาชิกได้มีเงินออมแล้วก็มีรายได้จากการออมตรงนี้นะครับซึ่งเรามีเงินออมเนี่ยนะครับสองประเภทหลักๆก็คือในส่วนของการออมโดยทั่วไปนะครับก็คือเป็นออมทรัพย์พิเศษทั่วไปเนี่ยนะทางสหกรณ์เราก็ให้อัตราดอกเบี้ย สามจุดห้า นะครับนะแล้วก็ในส่วนของการออมเพื่อนะเกษียณเนี่ยนะครับก็คือเป็นการออมนะตามโครงการเพื่อที่จะให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีหลังเกษียณเนี่ยนะครับอันนี้เราให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดเลยนะครับเราให้อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสหกรณ์ได้จัด ในส่วนของสวัสดิการให้กับสมาชิกตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับก็เป็นอีกสวัสดิการนะครับในเรื่องของเงินกู้ซึ่งก็จะมีอยู่สามประเภท ก็คือเงินกู้นะฉุกเฉินนะครับเงินกู้สามัญแล้วก็เงินกู้พิเศษนะครับซึ่งในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยนะครับเราก็ยังคงไว้นะครับอยู่ที่ประมาณหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับนะซึ่งอันนี้ก็เป็นทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นกู้ ฉุกเฉินกู้สามัญนะครับแล้วก็กู้พิเศษนะครับอันนี้ก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับนะซึ่งก็ถ้าเราเทียบนะครับในส่วนของ ที่สมาชิกจ่ายจริงๆเนี่ยนะครับก็เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยนิดนะครับเพราะอะไรเพราะว่านะแน่นอนครับในส่วนของสมาชิกนะที่จะได้รับคืนไปก็คือเงินสองส่วนนะครับก็คือเงินปันผลแล้วก็เงินเฉลี่ยคืนนะครับซึ่งนะผมก็คิดว่าเงินปันผลแล้วก็เฉลี่ยคืนเนี่ยนะครับก็คงจะไม่ทำร้ายจิตใจของสมาชิกนะครับซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตามแนวทางที่เราปฏิบัติกันมานะครับก็คงไม่ต่ำกว่าที่เราเคยให้ในทุกปีนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็คงไม่อยากจะให้คำมั่นสัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คงจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเงินที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับนะแต่ถ้าสถานการณ์จากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็ให้คำมั่นสัญญาครับว่าเราก็คงจะ ไม่จ่ายน้อยลงมากกว่านี้นะครับเนาะนี่ก็นำเรียนสมาชิกเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับเนาะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับมันก็มีปัจจัยหลายๆส่วนนะครับที่จะต้องนำมา พินิจพิเคราะห์นะแล้วก็ในการที่จะประกอบการตัดสินใจนะครับพอถึงตอนนั้นเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ณเวลานี้เรามีความมั่นใจว่าเราจะจ่ายได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะนำเรียนให้กับทางสมาชิกนะครับได้รับทราบนะครับในเรื่องของผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นอยู่ในช่วงของวิกฤตของโควิดนะครับที่ถ้าบอกว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยของเราซึ่งไม่เคยระบาดมาก่อนเลยไม่เคยมีการติดเชื้อโควิดเลยตอนนี้นะครับก็มีการติดเชื้อกันอยู่พอสมควรนะครับฉะนั้นก็อยากจะฝากนะครับถึงท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับนะว่าขอให้ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับก็ทางผมเองนะครับแล้วก็คณะกรรมการก็ขอให้ทางสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้ดำเนินชีวิตนะครับอย่าง ปลอดภัยนะครับก็ขอให้มีการป้องกันตัวเองให้ดีนะครับขอให้มีความสุขนะในการดำเนินชีวิตนะครับถ้ามีอะไรที่จะให้สหกรณ์ช่วยเหลือได้เราก็ยินดีนะครับมีอะไรก็ติดต่อมาที่สำนักงานสหกรณ์นะครับในช่วงนี้นะครับใน รอบครึ่งปีนี้ก็คงจะขอนำเรียนข้อมูลในเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับมีอะไรแล้วก็พูดคุยกันได้ตลอดเวลานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ